เป็นขายตัวใดครับน้าเพชรนี่
530,000
530,000 บาท โอนภาษีการโอนนี่จะได้
คนละกึ่ง
คนละกึ่งเนาะ530,000 บาทนะลูกค้าโอนคนละครึ่งนะฮะ1งาน18 ตารางวานะฮะ1งาน18 ตารางวา เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดงนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกท่านมาดู ที่ดินนะฮะที่ดินอยู่ใกล้ตัวเมืองเชียงรายเพียงแค่ 10.5 กิโลเมตรนะฮะไปเซ็นทรัลเชียงรายก็ไม่ไกลนะฮะประมาณ 11 กิโลเมตรนะฮะพื้นที่1งาน18 ตารางวาแล้วก็โครงสร้างบ้านนะฮะเป็นโครงสร้างแล้วกันนะฮะเพราะว่า ปล่อยทิ้งรกร้างนานแล้วนะฮะ ก็คือถ้าจะอยู่อาศัยก็ต้องมา ปรับปรุงนะฮะต่อเติมเพิ่มนะฮะ ด้านหน้าแปลงที่ดินหน้ากว้างติดถนนเกือบ30 เมตรเลยนะลูกค้านะ แล้วก็ความลึกก็ประมาณ 20 เมตรนะฮะติดถนนอยู่2ด้านนะฮะเดี๋ยวเราวัดรูปแปลงให้นะฮะ ภายในพื้นที่ก็จะมีต้นมะม่วงใหญ่นะฮะ แล้วก็ตัวบ้านนะเพชรเข้าไปพอในบ้านพอหรอ ต้นมาอยู่เมืองแล้วเนาะ
ได้เป็น10 ปีแล้ว
มีกี่ห้องอยู่เนี่ย
ห้องไม่ห้องนอนห้องเดียว
อ๋อมี1ห้องนอนเนาะ รกนะลูกค้านะ1ห้องนอนแล้วก็ห้องโถงด้านหลังเป็น
ครัวไฟ
ห้องครัวนะฮะห้องหลังเป็นห้องครัว อันนี้คือที่เก็บของนะฮะ เป็นบ้านแนวโบราณนะ ทำก็ยังไม่เสร็จนะฮะเหมือนบ้านสวนนะลูกค้านะ ต้องมาต่อเติมนะฮะตกแต่งต่อเติมเพิ่มเติมนะฮะถึงจะอยู่อาศัยได้นะฮะ ด้านหลังก็จะติดกับลำเหมืองนะฮะอยู่ติดกับลำเหมือง เล็กๆนะฮะ ติดถนนอยู่2ด้านนะฮะ ด้านนี้จะเป็นถนนการเกษตรนะฮะ ไฟฟ้าด้านข้างมีทั้งด้านหน้าและด้านข้างนะฮะ หน้าแปลงนะฮะหน้าแปลงจะกว้างมากนะฮะ กว้างเกือบ30 เมตรเลยทีเดียวนะฮะ สามารถ เอาไปแบ่งครึ่งขายได้เลยนะลูกค้านะ ฮะทุบบ้านทิ้งไปนะฮะแล้วก็ แบ่งครึ่งขายก็ พื้นที่ไม่เยอะนะฮะน่าจะเหมาะสำหรับอยู่อาศัยเองมากกว่านะฮะ เข้ามาจากถนนหลักเชียงรายเทิงนะฮะ เข้ามาเพียงแค่150 เมตรเองนะฮะ ไฟฟ้าไฟทางนะฮะ น้ำประปาอยู่หน้าแปลงที่ดินเลยนะฮะ ที่ดินอยู่ที่บ้านโป่งฮึ้งนะฮะตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เจ้าของขายอยู่ที่530,000 บาทนะฮะ530,000 บาท ค่าใช้จ่ายในการโอนคนละครึ่งนะฮะ1งาน 18 ตารางวานะฮะ ด้านหน้าแปลงหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะฮะ ซอยนี้กว้างนะฮะ รถสวนกันได้นะฮะ ซอยกว้าง เข้าออกได้2ซอยนะฮะ เข้ามาไม่ลึกนะลูกค้า เข้ามาไม่ลึก ก็ลูกค้าท่านไหนนะฮะสนใจ บ้านพร้อมที่ดินหลังนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ 093-292-7167 หรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ